ในตู้รถไฟมีสาวสวยคนหนึ่งกำลังจัดของบนเตียงชั้นบน ผู้ชายที่นอนเตียงชั้นล่างเหลือบเห็นฉากดูใบไม้ผลิเขาสวมแว่นตาและมองอย่างเงียบๆ เขามองเอวเรียวของหญิงสาวที่แกว่งไปมาต่อหน้าต่อตา ชายคนนั้นรู้สึกว่าปากขมและลิ้นแห้งมากเลย จึงคิดว่าจะลุกขึ้นเพื่อดื่มน้ำ จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็ทักทายเขา เทฮอแนะนำตัวว่าเธอชื่อคือโจวบัง จากนั้นโจบังนั่งหวีผมอยู่บนเตียงชั้นบน เธอทำให้กิ๊บติดผมตกไปข้างล่าง ตู่กวงถือกิ๊บติดผม ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดเขาก็แอบเก็บมันไว้ในกระเป๋า จากนั้นสองคนบังเอิญแตะตัวกันในโถงทางเดิน ผิวสัมผัสผิวทั้งสองด้าน ทั้งสองค่อยๆทำความรู้จักกัน เมื่อกลับไปที่ที่นั่ง ตู่กวงให้ข้อมูลการติดต่อกับหญิงสาว โจวบังไม่ได้คิดมากเช่นกัน รีบขึ้นไปหยิบปากกา จากนั้นเขียนข้อมูลติดต่อของเธอบนแขนของตู่กวง ภรรยาที่บ้านได้ยินข่าวว่าสามีกำลังจะกลับบ้าน ทั้งคู่ไม่เจอกันนาน คืนนี้ตั้งใจจะหวานกับสามี เธอส่งลูกชายไปบ้านคุณยาย แถมยังเตรียมถุงยางไว้ เข้าลิ้นชัก แต่เมื่อเมียเตรียมโต๊ะอาหารใหญ่เสร็จ รอสามีกลับมา เธอได้รับโทรศัพท์จากสามี ตู่กวงบอกว่าเขาต้องไปงานเลี้ยงกับผู้นำของบริษัทคืนนี้ ดังนั้น อาหารค่ำใต้แสงเทียนสุดโรแมนติกที่กวกดิมันเตรียมถูกยกเลิก เที่ยงคืน ตู่กวงเมาและเดินโซเซกลับบ้าน กวกดิมันพาเขาไปที่เตียงอย่างระมัดระวัง แต่บังเอิญเห็นกิ๊บติดผมในกระเป๋าของสามี แล้วเห็นเบอร์โทรที่แขนสามี เรื่องนี้ทำให้กวกดิมันสงสัยว่าสามีของเธอกำลังมีชู้ เธอไม่เคยคิดว่าตู่กวงจะทรยศเธอ กวกดิมันเสียใจร้องไห้ทั้งคืนในห้องนั่งเล่น วันรุ่งขึ้นขณะที่ตู่กวงยังหลับอยู่ กวกดิมันทิ้งโน้ตไว้ หลังจากนั้นเธอไปที่ศาลย่าเพื่อสร้างความบันเทิงให้ตัวเอง แล้วก็สร้างโอกาสให้ตู่กวงและโจวบังได้อยู่ด้วยกัน หลังจากที่กวกดิมันจากไป ในหัวของตู่กวงมีแต่เอวเซ็กซี่ของโจบัง เขาหยิบโทรศัพท์โทรหาโจวบัง จากนั้นเขาไปอาบน้ำเตรียมตัวต้อนรับโจวบังคืนนี้ ทั้งสองพบกันที่ร้านอาหาร หลังอาหารเย็น ตู่กวงเชิญโจวบังกลับไปที่บ้าน เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็น ตู่กวงบอกว่าหลังจากออกจากลิฟต์แล้ว สองคนแยกย้ายกันก่อน ใครจะคิดว่าทันทีที่ออกจากลิฟต์สองคนก็ชนกัน เพื่อนบ้านที่ยืนอยู่ในลิฟต์หัวเราะคิกคัก เพิ่งถึงบ้าน ตู่กวงก็อยากนอนกับเธอแล้ว แต่เขาคิดแต่ในหัวไม่กล้าทำ เขาถือของเล่นไว้ข้างๆแล้ว นั่งบนโซฟา เมื่อตู่กวงจำอยู่ในความฝัน จู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้น โจบังคิดจะหลบ แต่ถูกตู่กวงรั้งไว้ ปรากฏว่ากวกดิมันไม่อยู่บ้าน จึงโทรศัพท์ถามสถานการณ์ที่บ้านนะ ตอนนี้โจบังนั่งอยู่ข้างๆเริ่มรอไม่ไหว เธอเริ่มจะหยอกล้อตู่กวง ตู่กวงต้องตอบไปให้จบ แล้วรีบวางสาย เมื่อสองคนกำลังจะเข้าเรื่อง จู่ๆก็มีคนมาเคาะประตู เมื่อตู่กวงเปิดประตูบ้านอย่างระมัดระวัง ปรากฏว่าเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเครื่องทำความสะอาดมา ตู่กวงประหลาดใจ ของที่ไม่เคยสั่งทำไมได้ส่งมาที่บ้าน พอได้ยินราคา ตู่กวงตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ ปรากฏว่าโจวบังปนพนักงานขายของบริษัทนี้ เธอยังบอกอีกว่าเธอจะลด 20% ให้เขา ตู่กวงต้องรับของชิ้นนี้ จากนั้นเขาก็ต้องกัดฟัน จ่ายให้พนักงาน 8,000 หยวน
担心的大壮。
认为这钱
เขาจะไม่ใช้เงินนี้โดยเปล่าประโยชน์ หลังจากที่พนักงานออกไปตู่กวง ก็ล็อกประตูอย่างรวดเร็ว เตรียมจะทำต่อเรื่องที่ค้างไว้ จู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีก โจบังถือโอกาสนี้หยิบกระเป๋าออกจากบ้านตู่กวง ตู่กวงไม่คิดได้ว่า 8,000 หยวนของเขาไม่แลกกับอะไรได้เลย ส่วนทางนี้กวกดิมันเพิ่งอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งกดกริ่งหน้าห้องโรงแรม กวกดิมันเห็นชายแปลกหน้าผ่านประตู เธอจึงเปิดประตูห้องอย่างระมัดระวัง ชายคนนั้นทักทายเธออย่างสุภาพ จากนั้นเขาเข้าไปในห้องของผู้หญิง เห็นกวกดิมันอยู่คนเดียว จึงชวนเธอไปทานอาหารเย็น กวกดิมันดูเหมือนจะเดาจุดประสงค์ของอีกฝ่ายได้ แต่เพราะอยู่คนเดียวมานาน เธอก็เลยยอมตกลง ที่แท้เพราะเมื่อกี้สองคนมาที่โรงแรมพร้อมกัน แล้วนำสัมภาระของอีกฝ่าย
杨错拿了对方的行李。
สองคนที่ไม่รู้จักกันก็เริ่มรู้จักกัน จากนั้นสองคนไปที่ร้านอาหารทะเล กวกดิมันอารมณ์ไม่ดีจึงสั่งอาหารมาเยอะแยะ ทั้งสองคนเพิ่งกินข้าวเย็นด้วยกันไม่นาน กวกดิมันก็เจอเพื่อนสนิทของเธอ กวกดิมันจึงบอกหลีเหลืองว่าเธออยากกลับไปพักผ่อนที่โรงแรม แต่สุดท้ายก็ยังโดนเพื่อนเห็น จากนั้นเพื่อนสนิทแนะนำแฟนที่รวยของเธอให้รู้จักกับกวกดิมัน เห็นเขาหล่อและสุภาพ กวกดิมันชมเพื่อนที่เลือกแฟนได้ดีมาก หลังจากนั้นสองคนก็กลับโรงแรม แต่พอผ่านห้องหลีเลือง หลีเลืองชวนเธอเข้ามาเล่นสักพัก กวกดิมันไม่ใช่ผู้หญิงที่ง่าย เธอกลับห้องโดยไม่ลังเล แต่เมื่อถึงดึก เธอเริ่มปวดท้อง เธอกลิ้งไปมาบนเตียงอย่างเจ็บปวด กวกดิมันไม่มีทางเลือกอื่น เธอต้องไปหาหลีเลืองเพื่อขอความช่วยเหลือ หลีเลืองเห็นแบบนั้น รีบพากวกดิมันไปโรงพยาบาล กลายเป็นว่าเพราะกวกดิมันกินอาหารทะเลที่ไม่สด เลยทำให้เกิดโรคกระเพาะเฉียบพลัน เมื่อกลับไปที่ห้อง ลีเลืองค่อยๆช่วยเธอนอนบนเตียง เมื่อส่องเห็นหุ่นสุดเซ็กซี่ของกวกดิมัน ลีเลืองคงอยากฉีดยาให้เธอแทนนางพยาบาลมาก แต่เห็นว่าจะเช้าแล้ว ลีเลืองจึงห่มผ้าห่มให้กวกดิมัน เพื่อเอาใจกวกดิมัน เช้าวันรุ่งขึ้น ลีเลืองซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ ส่งไปที่ห้องพยาบาลของกวกดิมัน ไม่คิดว่าเคล็ดลับนี้จะได้ผลขนาดนี้ กวกดิมันไปที่โรงแรมเพื่อเจอลีเลือง แถมยังเข้าไปถึงห้อง แต่เธอเป็นผู้หญิง ยังไงก็ต้องเก็บตัวไว้นิดหนึ่ง ดังนั้นกวกดิมันแนะนำให้เริ่มต้นด้วยมิตรภาพก่อน วันต่อมาสองคนไปช้อปปิ้งด้วยกัน ความรักก้าวไปอีกขั้น หลังจากนั้นไม่นาน สองคนย้ายมาอยู่ห้องเดียวกัน คุยกันทั้งคืน